สวัสดีครับสวัสดีครับเรา วันนี้ทาครีมเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูดาราน้อย ไป ไหน ตอนนี้กำลังตามหา เด็กน้อย ห้ามถ่าย กระต่ายเด้อ โอเค อย่าให้เห็นแม่เด้อ
ไม่เหลือหรอก
รถไถไผว่าเนี่ย เออไป เย็นนั่งนี้ก็ได้ ละนั่งลงก็ได้ดิ นั่งตรงนี้นี่ มันจะได้เห็นภาพข้างล่างเออ เสียงอะไร แปะ โอ้ ทำไมชอบใส่อันนี้เนาะเคนเนาะ ใส่เสื้อเหมือนที่น้องเคนเคยชอบเนาะ โอ้ย เพื่อนเพื่อนขวดเป็นหมา ขวดเป็นหมาหน่อยเลย
เห็นพี่ถ่ายไง
ฮะ
เห็นพี่
เออ ขวดเป็นหมาหน่อยเลยโอ้ อืม สวัสดีครับทายหมาหน่อยครับผม โอ้ จะขับรถสุดยอดเลย แปะแปะแปะก่อน แปะแปะ แปะก่อน เอาบอแปะน้ำเลย อ๋อสลับกันขึ้นเขาบอก อามาจิโดบะกะดะ ปะจิโดดะ อะเจ๊กอ๋อจ้ะ อะเออรถไถนี่แหละเจ๊โด โยบาจิจ้ะ โอ้โชเฟอร์โชเฟอร์ โอ้ มัน มัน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 
รถนี่
เออรถไถนี่รถไถนี่รถไถนี่ อ่ะแล้วกระแตกโอ้โหโอ้โหหมุนพวงมาลัยใหญ่เลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแปะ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  โอ้ยแปะแปะแปะ แปะเซนเซนเซเว่นเซเว่นแปะแปะเอ้า ไม่แปะกันเลย อืม ไม่แปะกันเลยเนาะ อืม เออ เออ อืม อาจีก็ต้องบอกกันนะแต่ว่าต้องก็เต้กันเนาะ อันนี้ตูดใครเนี่ยตูดใครเนี่ย อ่ะนึกว่าน้องตีตูดนะเมื่อกี้นะ เปิ้ลมันคือห่อนครับแต่เปิ้ลเบิ้ง อ๋อ อือ โอ้ อือฮึ อาจุบาย ยาปิชัว ไอ้จ้าปิชัว อ๋อหนูปวดเยี่ยวเหรอ เดี๋ยวมาเด้อโอเค นะครับตากล้องปวดเยี่ยวนะครับแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ตากล้องปวดเยี่ยวอ่ะ เคนครับ วิ่งไปโน่นแล้ว นั่นน่ะ ชิบอีกข้างนึงเออไปละ ดาราน้อยจะไปไหนวะตามอย่างเดียว ตามตูดอย่างเดียว โอ้ไปพุ่นแล้ว เออโอ้โทรศัพท์ ฮะ
อย่ามาใกล้ตีน
เคนถ่ายเซ็นทรัลเด้อ
บ่จับ
อาเจกจูบเด้อาตบ จิจิตบเด้ อาจิตบเด้
ขอร้องอย่ามาถ่ายตรงนี้อายคน
อาจิตตบเด้ อาโกตบเด้กว่า เออ
Namanya kan
อัมบะดะมะเนบะดะวะ
Oke teman-teman, seperti biasa kita mencari mainan lagi ya teman-teman. Kira-kira di mana ya? Wow, mainan teman-teman. Wow, warna kuning dan merah teman-teman. Wih,
เราต้องทุ่มเท
pesawat teman-teman, warna biru. Wow, lihat teman-teman, di bawahnya.
อาโกยตะปะตะปะติโก
มีสีดำบ่ ทาคอยหน่อย ทาคอยหน่อย เล็บมือ เออทาไม่สวยก็ทาเลย ทาค่อยหน่อย
อาจิบะดะปะเดแก อาดะปะดะ
ทาคอยแน่
เพื่อนดูน่าจะเข้าแก อาชีโดโบฮาราอาโตเตอาจารย์ปะโด อาจูปะโด วิพ่อมาแล้วอาจูปะโด
ไอพี่เหรอ
คิดว่า โอ้เอาที่โน่นไปบุญละ อ๋อเอาที่มาแล้วที่ดีเลย
แหละ
ฮะ เป็นไรครับ
ทาเล็บอยู่กูบ่าวอย่าฝ่าใจเย็นๆนะพี่
อ้าว
เออถ้าเป็นแบบนี้ใช่หลักเส้นออกเอา
เซเว่น bye bye ก่อน เดี๋ยวให้น้อง bye bye ก่อนเซเว่น bye bye ก่อน bye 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 ก่อน อ๋อโอเคไปให้น้อง bye bye ก่อนเคน ครับพ่อน้องเคนกัน เซ็นท่าน bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye โอเค bye bye